ก็จริงๆเป้าหมายนะครับเราหลังจากที่ได้โทนแล้วเนี่ยว่าเราจะสร้างความตระหนักรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างไรนะฮะเรารู้ว่ามันมีความสำคัญกับการพัฒนาประเทศอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับในมุมของสกสวเองนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนระบบววนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่กองทุนให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ framework คร่าวๆนะครับซึ่งเราตั้งต้นไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตขอขอความเห็นจากทุกท่านนะครับว่า feedback เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในภาพของ scientific literacy นะครับตอนนี้ สิ่งที่ เบลอๆอยู่ก็คือว่าเรามองว่า science literacy หรือความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องใดๆก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยในภาพของคนเนี่ยฮะจริงๆแล้ว mindset หรือว่าวิธีคิดเนี่ยแม้แต่สมองเราเองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นซีกขวาซีกซ้ายเนี่ยฮะหรือว่าการรับรู้เอาเองเนี่ยก็จะแบ่ง perception ออกเป็นสองแบบที่คนเราถนัดไม่เหมือนกันนะครับในภาพนี้ context เขาจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือว่า ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะก็คือสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติทั้งหลายไม่ว่าที่เราเรียนจะเป็นทฤษฎีต่างๆทางด้านฟิสิกส์อย่างเงี้ยนะฮะความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและก็สิ่งแวดล้อมนะฮะความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุ ต่างๆเป็นต้นนะครับแต่มันก็จะมี skill set อีกด้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นภาพของ man-made environment นะครับก็คือว่าภาพของการสร้างสรรค์นะฮะภาพของการได้รับ information นะฮะภาพของ product ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ develop ขึ้นมานะครับรวมถึง materials เนี่ยในภาพของคนสร้างสรรค์กับภาพของคนวิเคราะห์วิจัยทางด้านทฤษฎีเนี่ยจริงๆก็ก็ใช้ mindset ที่ต่างกันนะครับก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมองว่าเรา finding อะไรใหม่ๆแล้วเรา observe มันมาแล้วก็จัดชุดความคิดคำอธิบายนะครับส่วนทางขวานี่เรามองว่า end user จะได้อะไรแล้วเราจะตอบโจทย์เขาอย่างไรเพราะฉะนั้นการ design framework การรู้เนี่ยก็จะมองออกเป็นสองข้างนะฮะว่าอันหนึ่งเนี่ย work scientifically นะฮะอีกอันหนึ่งเป็น work technologically นะครับก็คือเป็นกลุ่มที่มองเป็นวิทยาศาสตร์กับกลุ่มที่มองเป็นเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นใน paradigm เนี่ยทำให้เราอาจจะต้องจูนนะครับกับผู้รับสารพอสมควรว่าถ้าเราต้องการจุดมุ่งเน้นว่าเราต้องการการนำไปใช้นะฮะมันจะต้องโฟกัสมากๆเลยกับแนวคิดทางฝั่งขวานะครับส่วนคนที่พยายามที่จะ explore อะไรเนี่ยฮะก็จะเป็นกลุ่มทางฝั่งซ้ายซึ่งเราก็จะเห็นว่าซ้ายเนี่ยอาจจะเหมาะกับนักวิทยาศาสตร์แต่ถ้าเกิดมุมมองของคนทั่วไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจมากนักว่าที่มาของ natural science เป็นยังไงแต่เขาอยากจะรู้ว่ามัน apply กับเขายังไงมัน relevant กับเขายังไงเป็นต้นนะครับอันนี้เราไปศึกษาจาก paper ตัวหนึ่งมานะครับเราก็มองว่า media นะครับหรือว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยเป็นตัวกลางที่สำคัญมากนะครับในการที่จะนำให้เกิด science literacy ขึ้นกับคนในวงกว้างนะครับซึ่งเรามองว่าอย่าง science literacy เนี่ยมันก็จะสามารถเกิดจาก production ได้หลายรูปแบบนะฮะ เราจะพัฒนาความหลากหลายของศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้อย่างไรนะครับ อย่างที่เราพูดถึงว่ามันมีหลาย ๆ ส่วนที่วิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องแม้แต่มิติของด้านสังคมศาสตร์นะครับ เราเห็นปรากฏการณ์ต่าง ๆ ในสังคมนะฮะการสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ ที่เปลี่ยนไปนะฮะปรากฏการณ์ที่มันเริ่มอธิบายไม่ได้ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดคิดค้นขึ้นไปลึก ๆ เนี่ยมันก็จะมีหลักฐานและเหตุผลทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อมา support อยู่นะครับ เราจะสามารถเชื่อมโยงเหล่านั้นเข้าไปอย่างไร เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงคนเรียนสังคมศาสตร์ปุ๊บสายวิทย์สายศิลป์นะครับเหมือนเหมือนเหมือนคนละโลกนะฮะแยกกันไปนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ววิทยาศาสตร์มันอาจจะใกล้ตัวมากกว่านั้นนะครับ เช่น เราดื่มน้ำทุกวันนะฮะเราดื่ม เอช ทู โอ นะฮะนะฮะเข้าไปทุกวันนะฮะเรามี contamination ใน food อย่างเงี้ยฮะเราทราบไหมว่ามันอันตรายระดับไหนอย่างเงี้ยฮะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราตลอดนะครับ แล้วเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้แนวความคิดทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นตลอดช่วงชีวิตของเราไหมนะครับ ในแง่ของการเป็นผู้คนทั่วไปนะครับ เรามองออกมาเป็น สาม มุมนะครับ ว่าวิทยาศาสตร์นั้นสำคัญกับชีวิตเราในแง่ของ use นะครับก็คือการเอาไปใช้นะครับ การเอาไปใช้นะครับสองก็คือ access นะครับ สามารถที่จะเข้าถึงวิทยาศาสตร์ได้นะครับ อันดับที่ สาม ก็คือเรื่องของ engagement นะครับ ก็คือทำยังไงให้คนเนี่ยอยากที่จะรู้ว่ามันมีเหตุผล behind something นะฮะ เวลาคนพูดถึงความเชื่อเนี่ยคนจะบอกว่าอ่ะอันนี้ไม่ดีอย่าทำเลย แต่ไม่ได้อธิบายนะฮะว่าจริงๆแล้วเกิดจากอะไร เวลาเราสอนเด็กเนี่ยนะก็จะบอกว่าเอ๊ะอย่าทำแบบนั้นมันไม่ดี อย่าทำแบบนี้มันเป็นบาปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่เราไม่ได้อธิบายเหตุผลจริงๆ จริงๆมันมีเจตนาที่ดีว่าไม่อยากให้เขาทำเพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รับอันตราย ไม่อยากให้เขาทำเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนเป็นต้นนะฮะแต่เราไม่อธิบายเหตุที่แท้จริงนะฮะทำให้ถ้าเราสามารถสร้างให้คนเกิดความอยากรู้นะฮะเด็กเริ่มถามคำถาม เราเริ่มตอบคำถามที่ทำให้เขาอยากรู้มากขึ้นไปอีกได้ ก็จะมาที่ Science Literacy ท่านก็จะเห็นว่าในทั้ง สาม มุมเนี่ยครับมันจะพุ่งเข้ามานะฮะอย่างมิติของ use เนี่ยฮะมันก็จะมาสร้างอ่าอ่าผมจะมองจากแกนกลางก่อนแล้วกันนะฮะอย่าง Science Literacy เนี่ยถ้ามองออกไปจาก สาม มุมเนี่ยนะฮะในมุมของด้านข้างบนที่บอกว่า use เนี่ยฮะจริง ๆ แล้วมันก็สามารถที่จะแตกออกเป็นสอง สองข้างได้อีกนะฮะ use ในการใช้ในที่นี้เนี่ยในกรณีที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเรียกว่า science for specialist เนี่ยเรา use ในลักษณะที่เรารู้ข้อเท็จจริง ทฤษฎีที่ลึกซึ้งความสัมพันธ์ของข้อมูลนะฮะที่มีความรู้ความเข้าใจหลากหลายมาก อันนี้แหละคือสิ่งที่ยากที่ประชาชนอาจจะปฏิเสธว่า แต่ในขณะเดียวกัน use เองเนี่ยก็จะมีทางขวาด้วย ในแง่มุมของทางสังคมเนี่ย use เขาก็จะสามารถใช้ในแง่ของการ social criticism อย่างที่ผมพูดถึงเรื่องของน้ำเสียงเมื่อสักครู่นี้ เขาก็ criticize ได้ว่าโอ้เพราะมันเกิดเหตุจากอันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำแคมเปญเรื่องของการรักษาแม่น้ำเราต้องทำแคมเปญเรื่องของการวางผังเมืองเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็สามารถที่จะทำ social criticism ตรงนี้นะครับเพื่อการใช้วิทยาศาสตร์ในการดำรงชีวิตนะครับ ในกลุ่มที่เป็น access เนี่ยเราจะทำให้เขาเข้าถึงได้อย่างไรนะครับ การเข้าถึงก็มีสองเลเวลเหมือนกันนะเข้าถึงในทางด้าน technicality ก็คือเขาสามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาได้นะครับ วิทยาศาสตร์ในการที่จะเข้าใจเทคนิคต่างๆได้นะฮะในขณะเดียวกันถ้าสำหรับประชาชนเนี่ยมันต้องต้องการการ simplify พอสมควรนะครับ Simplification ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น มันมีครั้งหนึ่งที่ภูเขาไฟในไอร์แลนด์ผมเข้าใจว่าไอซ์แลนด์นะฮะที่ระเบิด แล้วเครื่องบินก็บินขึ้นไม่ได้เลย ทำให้คนทั่วไปก็บอกว่าเอ๊ะแค่ภูเขาไฟระเบิดนี้ทำไมถึงไม่บินเครื่องบินขึ้นทำไมไปฝรั่งเศสกับอังกฤษต้องนั่งเรือเป็นต้นนะ บี บี ซี เขาก็ไปเลยฮะที่แลบของผู้เชี่ยวชาญด้าน อนุภาคขนาดเล็กนะฮะแล้วก็อีกผู้เชี่ยวชาญหนึ่งที่ทำเรื่อง turbine engine ของเครื่องบินนะฮะทำการทดลองให้เห็นเลยฮะว่าเมื่อฝุ่นขนาดเล็กของภูเขาไฟเนี่ยเข้าไปใน turbine engine ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดการลุกไหม้ของ turbine ขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้น simplification ภาพ scene นั้น scene เดียวเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าโอเคนั่งเรือก็ได้นะเพราะขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่เสี่ยงกว่านะฮะดังนั้น simplification ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ทำให้คน access นะครับถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆได้นะครับ แล้วเราจะทำให้เกิดการ engagement นะฮะของผู้คนได้อย่างไรนะครับ อันนี้มันก็จะต้องการสิ่งที่ค่อนข้างเป็น public หรือเข้าถึงจากคนส่วนมากได้นะฮะซึ่งเขาก็มองว่ากลไกที่สำคัญก็ส่วนหนึ่งก็คือ museum นะฮะซึ่งในที่นี้เราพูดถึงก็คืออย่างอพวชนะฮะซึ่งท่านทำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ก็จะมีบทบาทสำคัญมากในการที่ทำให้คนเข้าไปเห็น นะฮะ setting ต่างๆนะฮะแบบจำลองต่างๆ แล้วทำให้เกิดความอยากรู้นะฮะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งเราก็เชิญมาเช่นเดียวกันนะฮะก็คือท่านมาจากไทย พี บี เอส ก็คือ journalism ว่าการสื่อสารนั้นนะฮะทำให้คนเนี่ย engage ได้ยังไง วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกได้อย่างไร วิทยาศาสตร์มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันเขาได้อย่างไรนะครับ ทั้ง สาม แกนนี้เราก็จะเห็นว่า Science Literacy จริงๆ แล้วมี สาม ด้านนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกัน และแล้วก็ tackle ได้โดย ผู้คนที่พยายามจะป้อนข้อมูล literacy เข้าไปให้กับ audience เนี่ย ได้ไม่เหมือนกันนะครับ